โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม PUBGMobile ในโหมด Metro นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนการเล่นเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบ ที พี พี ดูบ้างนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ PUBG Metro มีโหมดใหม่มาด้วยนะครับ โหมดใหม่ที่ว่านี้จะมีการวงบีบ แล้วก็มีบอลให้ยิง แล้วก็มี Air Drop ตกนะครับ ซึ่ง Air Drop นี่ผมบอกเลยเออหือได้ลุ้นของแดงแน่ๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะได้ของแดงกี่ชิ้น ผมจะได้ออกกี่ล้านนะทุกคน แล้วก็ต้องมาดูด้วยนะครับว่าเงินที่ผมฟาร์มมาสามล้านนี่มันจะพอกับโหมดนี้หรือเปล่า เพราะว่าค่าเซ็ตในการลงนี่ก็คือ สามแสนนะครับทุกคน ซึ่งปืนที่ผมมาตอนนี้ก็เป็นปืน เอ็ม เค นะครับ ซึ่งปืน เอ็ม เค นี่ขาดไม่ได้สำหรับโหมดนี้เลยนะครับ คือแต่ละคนนี่ส่วนมากก็แบบเล่นแต่ เอ็ม เค นะทุกคนเท่าที่ผมสังเกตมานะ แล้วก็เรามากันสามคนนะครับ เบอร์หนึ่งคนไทย เบอร์สามคนจีนนะครับ พี่จีนนี่หนีไม่พ้นนะ พี่จีนนี่เยอะมากเลยนะทุกคนนะ เหมือนว่าเพื่อนจะเคลียร์บอสไปแล้วเหรอ เอาดีมันเคลียร์กันไวจังอะ เดี๋ยวเราโยกกระสุนก่อนนะ ยังไม่เคลียร์นะครับ บอสยังอยู่นะ เดี๋ยวเราตีบอสก่อนเลย โอ้โห ต้องให้ผมมาช่วย แบบนี้ไม่น่า work <laughs> เพื่อนยิงเองไม่น่า work เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ โอเค ตาย อุ๊ย อ๋อ บอทนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราต้องมาโยนไอ้นี่เอานะทุกคน โยนลูกเต๋านะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องแย่งกันนะครับ ว่าใครเป็นคนได้นะครับผม ผมว่าผมน่าจะได้เกาะสี่ว่ะ เพราะว่าผมโยนไปได้เก้าสิบกว่า อ่ะ ผมไม่ได้อะไรเลย โอเค เบอร์หนึ่งจัดไปแล้วหนึ่งตัว ไอจินก็จัดไปแล้วอีกหนึ่งตัว มันต้องถึงตาที่เราเฉิดแล้วแหละ แต่มันไม่มีตัวให้เรายิงเลยเนี่ยสิทุกคน เอาโดนซัด เพื่อนโดนซัดนะครับ กำแพงเหรอวะทุกคน ผมไม่อยากเดินโล่งสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวโดนยิงฟรีนะ เอาเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นอีกทีนะที่เรายิงไปของเขาจะตกหรือเปล่านะครับผม บางคนก็ได้ปืนนะครับ บางคนก็ได้เกาะนะ มันแล้วแต่จริงๆอ่ะทุกคน บางคนก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ทำอะไรเลย ตายเลยนะครับ มีของม่วงด้วย
Help!
ตอนนี้ผมไม่ ได้อะไรเลย
Watch out!
แล้วเพื่อนก็โดนยิงไปนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บกระสุนนี้เข้าเซฟก่อนนะครับ กระสุนนี้มีราคานะ ผมว่าน่าจะอยู่ด้านในปะอ้าวเรียบร้อย หิวศพ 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 โดนกระสุนไฟกิน แมปนี้ผมก็ยังไม่ช่ำอะไรขนาดนั้นนะครับในเรื่องแมป ก็ต้องแบบเรียนรู้กันไปอะทุกคน มันจะดักผมเปล่าวะอีกตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่าเกมนี้การดักนี่เขาจะไม่ฉูดฉายขนาดนั้นนะทุกคน เรื่องของการดักเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีแบบปุ่มยงปุ่มย่องไงทุกคน ยังไงเสียงมันก็ต้องโผล่นะครับ นอกจากแบบนั่งนิ่งเลยอะ อุ๊ยนี่ไงแล้วผมโดนเรียบร้อย ไม่น่าออกเลยเราโอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าของผมตกหรือเปล่า อย่าตกเลยนะของ โอเค ของเรายังอยู่ครบนะครับ แต่ว่าที่ตกจะเป็นของในกระเป๋าก็คือตกไปหมดเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่เลยนะทุกคน และเกมนี้ผมบอกเลยว่าผมมากับไอจีนยกตี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราโหนสลิงไปหน่อยละกันนะทุกคน เดี๋ยวต้องไปตีบอลนะครับ จุดเกิดผมแบดอีกแล้วว่าไม่ใกล้ safe นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าผมไป safe ทางไกลนี่ไม่น่าจะทันเขาอยู่ดี น่าจะมีคนแบบโต้ยไปแล้วนะ ก็เลยตัดสินใจไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟาร์มบอสดีกว่านะตะกี้ผมโยนลูกเต๋าแบบแพ้หมดเลยทุกคนไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวมาดูครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรารีบไปเลยนะทุกคนแบบเห็นให้ไว หวังว่าจะไม่มีใครยิงเราตอนที่เราเพ่นแล้วกัน เสียวๆเหมือนกันนะทุกคน ไม่ใช่ไร <laughs> เสียวๆนิดนึง เซตเรานี่ก็มูลค่าประมาณหกแสนเลยนะครับ เบอร์สี่เลือดเหลือน้อยแล้วนะ โดนดักยิงแน่เลย ไม่รู้นั่นไงเรียบร้อย โดนจินเตอร์ยิงไปนะครับ แล้วเพื่อนซัดอะไรวะ โอเค ซัดบอท ซัดบอสแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนทำการซัดแล้วนะครับ ก็จะซัดบอสเหมือนกันนะ ไอ้บอสตัวนี้เป็นบอสที่แบบฟาร์มง่ายนะครับ บอสตัวนี้ มันเออทุกคน ไอ้บอสตัวเนี้ย ดูจากทุกตัวแล้ว <laughs> มันชอบวิ่งหนีนะเว้ย ไม่ใช่มันเออหรอก มันวิ่งหนีเก่งชิบเป่งเลยไอ้บอสตัวนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหนีอะไรนะ หนีแบบเก่งจัดเลย หนีปึ๊บแบบเลือดรีด้วยนะประเด็น ตรงโซนแถวนี้มีอะไรให้ผมฟาร์มไหม ผมฟาร์มเรื่อยๆก่อนละกัน อ่าแล้วผมได้ของแดงทุกคน
Watch out!
เอาดี เก็บเข้า safe ก่อนนะครับ ของแดง เดี๋ยวเราเอากระสุนออกก่อนนะ อ่ะ แล้วก็เก็บเข้า safe ไปนะ จีนซัดไปหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเราลงไปช่วยมันหน่อย อยู่ตรงโซนไหนวะ อุ๊ย ชุบก่อนนะทุกคนดึงก่อนนะให้จีนเล่น จีนเอาหมดปะเนี่ยจีนเอาหมดปะเนี่ยเอาดีจีน เอาจีนโดนจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องไปเติมมันนะครับ เอาน็อก ไม่น็อกนะครับผมตายเลยนะ ตรงโซนนี้บอท อ่าเหมือนว่าพี่จีนจะไม่มั่วของกันนะแบบนี้ดีทุกคน เสียงตะกี้ผมนึกว่า เอ ดับเบิลยู ยิงที่ไหนได้เป็นบอทหอคอยแม่ มีบอทหอคอยซะด้วยจะบ้ากระมัง อ่าเหมือนว่าครั้งนี้ผมจะได้เป็นกระสุนแล้วก็หมวกเขานะครับผม โอเคเก็บเข้ากระเป๋าเลยนะครับ ไอตัวนี้ใช้เป็น พี เก้าสิบ นะ เดี๋ยวผมขอดูของในเซฟก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเซฟฟรีเลยนะครับของในเซฟยังยัดได้อยู่นะ เดี๋ยวเรายัดกระสุนนี้ไปแล้วกันเผื่อได้เล่น พี เก้าสิบ แต่ว่า พี เก้าสิบ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยอะทุกคน ก็ยัดยัดไปแล้วกันนะครับมันเป็นกระสุนม่วงนะน่าจะแพงสุดละ อันนี้คนหรือบอทมาเนี่ย น่าจะบอทนะครับไม่น่าจะใช่คนเนาะ ไปเดี๋ยวเราเคลียร์บอทเลยแล้วกัน เพื่อนเราก็ไม่ช่วยกันยิงเลยเออช่วยกันยิงหน่อยดี อืมเอาให้มันตายดิไอตัวนี้มันดื้อชิบเป่งเลย ไปไหนละ เออ smoke smoke แล้ว smoke อีก เออมันจะตายแล้วน้อง เออเออมันดื้อนัก มาเดี๋ยวเรามาทอยกันเลยนะครับ อุ๊ยอันนี้ปืนปุ๊บเจ็ดห้าเก้าเก้าโอ้โหผมได้กระเป๋าแน่เลย อุ๊ยอันนี้หมวกหมวกแปดเอ็ดสวยเก้าสองอ่ะต้องได้แล้วแหละต้องได้หมวกขอหมวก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 หกเลยนะครับผมมันมีหมวกหกด้วย อุ๊ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันเก็บกันไว้จัดโอ้ผมผมไม่ได้หมวกว่ะอุ๊ยแล้วผม <laughs> แล้วหมวกมันตกทุกคน เรียบร้อยเสร็จโจ แต่ว่าหมวกผมไปอยู่กับใครแล้วนะ ซึ่งหมวกผมไปอยู่กับเพื่อนแล้วนะเนี่ยใช่ไหม เอ้ยหมวกผมอยู่กับเพื่อนขออนุญาตมันมาต่อยต่อยผมเลยอะ เองพลาดเองน้องไม่ให้หรอก <laughs> ไอจีเดินผมเล่น ผมเก็บออโต้ไงทุกคน มันมันอะไรอะมันอะไรจีนส่งหลงคงหลงต้งต้ง มันบอกอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่รู้เรื่องนะครับปล่อยเบอร์ปล่อยจางไงมันรีบกดเองอะสมน้ำหน้ามัน <laughs> ตีก็เกลียนทุกคนเกลียนเฉย แต่ตอนนี้อิ่มแล้วผมได้หมวกหกหมวกหกนี่เป็นอะไรที่ราคาแพงเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นหมวกที่แบบตันสุดๆแล้วแต่ว่ามันมีชุดเกราะที่มันเป็นสีทองด้วยนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าชุดเกราะพวกสีทองนี่มันคือยังไงนะทุกคนแต่อาจจะเป็นการอัปเกรดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ มันไม่ดงไม่ดูเลยนะทุกคนเอดงเอดอปอะไรอย่างงี้มันไม่เอากันไงวะ แต่ว่าเหมือนว่าจะมี safe ด้วยนะครับห้องนี้ผมเคยเข้ามาอยู่แล้วก็ตายนะตายกัมมันตรังสีนะกับ บี จี ทุกคน บี จี พาผมตายทุกคน <laughs> เออแต่ว่ามันมีห้อง safe ด้วยนะเออแต่ไม่รู้ว่าห้อง safe นี่ต้องใช้อะไรเปิดนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ผมก็เหมือนแบบผู้เล่นใหม่ๆนี่แหละทุกคน แค่แบบได้ sample มานิดนึงนะก็เลยพอเข้าใจระบบอยู่นิดนึงนะครับ สำหรับใครที่เคยเล่นโหมดนี้อยู่แล้วก็แนะนำผมได้นะครับตอนนี้เราจะเดินไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะพูดกับคนดูไปเรื่อยอะตอน
Marked an enemy's death crate.
นี้
Marked a location.
อ่ะมัน mark ตรงโซนนั้นมีศัตรู มันต้องไปยังไงอะน้องโหมดนี้ยิ่ง โอ้ยตาย ตายในวงปะเนี่ยวงอยู่ด้านนอกอยู่ ผมอยากออกมากเลยอะ ออกไปจากตรงเนี้ยคือผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวให้เพื่อนเราเปิดแล้วกัน ว่าไปยังไง เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาดูไอ้นี่หน่อย เก้าหมื่นสี่ โอเค เอช เค เอส ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ กินยาน้ำไปก่อนแล้วกันระหว่างนี้ อ่ะไอจีนวิ่งไปแล้วนะครับ พยายามอย่าวิ่งที่โล่งนะทุกคน อ่าแล้วซัดไปแล้วนะครับหนึ่งตัวสวย ไอจีนี้มันเป็นงานนะไอพวกนี้ เอาละน็อกอีกตัวโดนไอจีนเทรดอีก ต้องรีบไปช่วยนะครับอ้าวตาย ต้องค่อยๆเล่นนะ
Marked a location.
เหมือนว่าผมจะมี nade อยู่นะ
Help!
เอา nade ผมไม่มีเหรอวะ คานมาคานมาน้องบอกว่ามันจะไม่มี nade นะครับ
呃，那反正用用用板子板子板子用一下用用板子，反正就用一下，用
Help!
คืออะไรอะ
反正丢下，用一下用一下用一下。
ยายุยายุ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 เยอะไรวะเนี่ย
<laughs> 哎，别别动，
Help!
那么不行，
โอ้โห แล้วไอ้ตัวนี้อะ อย่าบอกนะว่ามันน็อกอะ อ๋อนี่ไงมีของแดงด้วยด้านหน้าผม
有板子，
ไม่ได้ละอ้าวเรียบร้อยแต่ว่ามันตายอะดิ
他妈的，还这板子没有，我他妈死了，
เออมันตายดิทุกคน
这个啥？
นี่ครับเราได้หมวกมานะครับ โอ้โหเก็บก่อน อุ้ยของแดงอู้ว้าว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 ซิก โซยเลยซิกโซยครับซิกโซย เก็บเข้า safe ก่อน โอเค เหมือนว่าจะมีฮอมารับด้วยนะครับ ฮอรีครับเต๋อ อ๋อมีคนยิงปืน flare ไปแน่เลยอ่ะ flare มันจะมารับนะครับแปลว่ามีคนออกตรงโซนนี้ไปด้วยนะ อ่ะเก็บนี้ไปหน่อย เราได้ของมาทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับมูลค่ารวมของเรากับเซตก็เป็นหนึ่งล้านเก้าแสนนะเพราะว่าเซตผมประมาณหกแสนนะทุกคน ซึ่งก็ได้ของแดงมาเอาก็อิ่มอิ่มทุกคนอิ่มอิ่ม โอเคเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเน้นด้านนอกแล้วกันนะทุกคน
สายศาสตร์ศาสตร์ตอน
ซึ่งเรามาตี้คนไทยหมดเลยนะเนี่ย
ยาวๆสาม
ทักทายหน่อย
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ให้
พี่ชาย
ให้เรามาเป็นฝั่ง ผมผมลูกคนเดียวครับ ผมไม่มีน้อง
อ๋อโอเคครับโอเคครับเพื่อน โอ้โห shot feel จัดเลยอะ
เป็นเรื่องเงี้ย
เอาแบบนี้ผมไปไม่ถูกเลยนะเนี่ย อันนี้เราเราไปฟาร์มไหนกันดีครับเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
เราต้องไปฟาร์มตรงไหนครับในโหมดเนี้ย
ผมรอผมรอ airdrop อย่างเดียวครับ
อ๋อโอเคเรตี้มา airdrop นะครับผม
ไม่รู้เลย
ไปเดี๋ยวเราลองไปกับปรมาจารย์แล้วกัน
มันก็เล่นเหมือนกันเนี่ยมั้งมันแค่มีวงมา
อ๋อแค่มีวงมาแล้วก็วงบีบไวใช้ได้เลยนะครับเรื่องวงเนี่ยทุกคนผมว่าแบบนี้สนุกนะผมเคยเล่นช่วงไอ
ซ้ายมีวิ่งแน่นอนเต้ย
Metro แรกๆมาอยู่นะทุกคนมันเป็นโหมดแบบเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกไปเดินออกแต่ว่าครั้งนี้มีวงมามันก็เลยทำให้แบบดูน่าตื่นเต้นดูน่าเล่นขึ้นนะครับเหมือน
ปาดหัวมัน
feel แบบโดดร่มอ่ะทุกคนเออโดดร่มของ PUBG เลยนะครับแล้วก็มีวงอะไรอย่างงี้แต่ว่าเป็น Metro นะ อ่าเพื่อนซัดไปแล้วน็อกไปหนึ่งโอเคสวย แค่น็อกนะทุกคนเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
โอ้ไม่น็อก
เสียดายกระสุนวะผมยังไม่ยิงแล้วกัน
อะไรอะไรอะไร
เหมือนว่านั่นจะบั๊กหรือเปล่าตะกี้มันใช่คนเปล่าวะ
โอ้ยิงหมดต้องแม็กหนึ่งไม่น็อกได้ไงวะ
นี่แหละครับเหตุผลที่ผมไม่ยิง
หน้าผมหน้าผมตัวนึง
มันล้มแล้วตัวนั้นอะ
อ๋อล้มแล้วทุกคนเหลืออีกนะ ไอตัวนี้ที่ผมช่วยยิงไป
ตรงไหนไอ้ตัวเนี้ย
มีอีกมีอีก
อยู่ด้านล่าง
อยู่ขวาอยู่
อ๋อนี่ไงยังน็อกอยู่เลยนะ โอเคตัวนี้ไม่
โอ้อิ่มแล้วเนี่ย
drop อะไรเลย เสียดายวะ
นี่ดีกว่านะเต้ย คืนนี้ก็พอแล้วหนูวะ
เออก็คืนพอพอดีเราก็มานี่
แต่เดี๋ยวเราฟาร์มบงฟาร์มบอทรอแล้วกันนะทุกคน
เราเจอคนจะได้บอกผม ก็คืนพอข้าวเช้าเราก็มาตั้ง
ใส่ท่อไปแล้ว
ก็ใส่ท่อยาวมานี่
บอทตัวนี้ค่อนข้างที่จะยิงง่ายเลยนะครับไอ้บอทตัวนี้
เปิดน้ำมันก็ไม่ได้มีปัญหา
เพราะว่ามันจะยืนอยู่นิ่งๆนะทุกคนให้เราซัดนะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเอา เอา ไม่ได้ ไม่ได้ลมไม่ได้
โอเค ไปเดี๋ยวเราต้องลุ้นเอานะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ โอ้ย
เฮ้ยเสื้อท่านี่มันเอาแผ่นมาด้วยวะ
ดีอยู่ยังคาอยู่แม่ของ
ผมว่าผมน่าจะได้ไอ้นี่ปะเนี่ยอ่ะได้ปงได้ปืนมา
อิ่มเกินไปวะเมื่อกี้ได้มาเซ็ตตัวเป่า
โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ อันนี้เป็นปืน น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นนะทุกคนคิดว่า
โอ้โห
กระสุน กระสุนก่ำจัดไม่เป็นไร
เอาให้อิ่มเปิดให้หมด มีตัว
เหมือนว่าตรงโซนเพื่อนจะมีตัวนะครับเดี๋ยวเราลุ้นตรงโซนนี้ก่อนละกัน airdrop มาแล้วนะ airdrop ไปลงไหนวะเนี่ย โอ้โหตรงโซนนี้ไกลจัด ผมได้อะไรมาอ้าวเรียบร้อย
โอ้ ยเหี้ย
ผมก็โทรศัพท์ไม่สมควร
เพื่อนน็อก
โอ้โหเฮียจริงๆ
ไปดูเองเราไปดูว่าบอก
เฮ้ย
ไม่น่าทันนะครับ
โอ้นี่ตรงนู้นมาเจอตรงนี้
อุ้ยหิวว่ะทุกคนผมว่าผมไปเอาเลยดีกว่า แต่ว่าเสี่ยงนะครับผมบอกเลยเสี่ยงจัดๆเลยนะอ่ะเริ่มมาแล้ว เสียงมันเริ่มมาแล้ว อุ้ยแล้วของแดงโอ้โห เข้าเซฟเลยนะครับ อันนี้เอาออก เอาออกให้หมดนะทุกคน แล้วก็อุ้ยของแดง อุ้ยสามชิ้น อุ้ยอย่าตายอย่าตาย อุ้ยนิดเดียวเองทุกคนโอ้โหได้มาสามแสนนะครับผม ยี่เดี๋ยวผมขอดูหน่อยมันตายไฟผมปะ แม่มันมาไวจัดเลยว่ะไอจีนไอเราก็หิวไงแม่ดีนะช็อตแรกมันยิงผมไม่โดนอ่ะ มันน่าจะติดไฟตายไหมขอให้มันติดไฟตายว่ะทุกคน อุ๊ยเซตมันก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ยผมยิงไป เลือดมันแบบอืดแทบไม่ลดเลยว่ะ ตะกี้อุตส่าห์ผมตัดช็อตปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ลูกเราหมดอ่ะเรียบร้อยไม่ตายนะทุกคนมันถึกจังวะ ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมได้มาแค่เซตสี่เท่านั้นเองนะทุกคนเซตหกผมตกนะครับไอจีมันฟาดเซตหกผมไปแล้วนะทุกคนและ rate drop อะไรไม่ drop drop เซตหกด้วยโอ้โหเรียบร้อยเลยแล้วผมก็ซื้อเซตหกมาเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าเกียรติยศผมไม่ถึงนะครับค่าเกียรติยศมันต้องใช้เวลสิบสองไม่ก็สิบสี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเวลผมแค่เวลเก้าเองนะทุกคนซื้อได้แค่เซตสี่นะครับก็เลยมาเซตสี่นะตอนนี้
ตาที่แล้วพี่แพ้แล้ว
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที airdrop ก็มาแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนมาคนไปนะทุกคน
ตามมา เก็บไปเลย
เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็รอรออย่างเดียวนะ
พี่ไม่เอาอะ
เซฟเต็มแล้วเหรอ
ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะทุกคน
ไม่เอาไอพี่แบ่งพี่ให้พี่มีแผนพี่ฟาร์มยากอะ
โอเคครับโอเคครับ ไอ้ยรออยู่นี่แหละ โอเค
โอเคได้ของม่วงมา
ยิงยิงกันเหลือแบบน้อย
เหมือนว่าเพื่อนเราจะรอนะรอคนน้อยเอาเรียบร้อ
เรียบร้อย
ๆอุ้ย
ย ละลวงยังไหวเอ็ม
ร้อยไปแล้วคนหนึ่ง
เค ด้วยโอ้โหมี skin ด้วย
เราไม่น่ารอดเราอะ
ตรงโซนนั้นนะทุกคนอ่ะเรา
มีแต่โหดๆเลยว่ะ
เพื่อนโดน
ได้ปืนมานะครับอุ๊ยถือว่าแจ๋วเลยปืนนี้เราสามารถเปิดออกได้เลยนะครับ
เพื่อนโดนอยู่หน้าเกต
อุ้ย
แปลกๆคนนั้นอะ เอาน็อกไอจีนโดนโดนผม
เฮ้ย จริงพี่เอาเยอะ
ไอจีนอะไร drop บ้าง อุ้ยกงเกาะ
A few moments later.
โอเคตอนนี้
มาไหม
AirDrop ลูกที่สองจะมาอีกในสองนาทีนะครับ Super AirDrop
ดรอปซูเปอร์
น่าจะเป็น AirDrop ที่ดีที่สุดหรือเปล่าหวังว่ามันจะมาตกใกล้ๆเราแถวเราเหอะทุกคนตกแบบตกไกลเกินอุ้ยตรงนี้มีคน
ขอตกตรงหน้าเหมือนเดิม
หน้าผมมีคนเดินมานะครับ ผมยิงไม่ได้วะ
อ้าว
เฮ้ยมันเห็นหัวผมด้วยเหรอ น่าจะเซตใหญ่นะครับ โอเค
ทำมุมใหม่ก่อนเลยแล้วกัน
อุ๊ยมัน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 ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปหาแล้ว เพื่อนไม่เลยไม่ กำลังไปครับกำลังไป
โอเคครับผมเอาอยู่
กี่ตัว
ตัวเดียวครับตัวเดียว ตายเลยครับ
ครับสวยครับ
อุ้ยแล้วมันมีของแดงด้วยทุกคนอุ้ย โอ้โห แบบนี้ใครรวย ซิกรวยหรือเปล่า
เอดอกซูเปอร์
ไปหลบลูกไหนเอ่ย
โอ้ยรีบโซยรีบโซยรีบโซย
<coughs>
อุ้ยผมเก็บไม่ได้ว่ะทุก
มีคนปะ
อุ้ย
คน
แบบนั้นอ่ะ
อุ้ยมีพี่
เนาะ
ผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละไม่น่าทันละเพื่อนเรา
อุ้ยมาแล้ว
เพื่อนเราน่าจะสะบงเฮงไปละ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดออกเลยแล้วกันนะทุกคน
ของโคตรดีอ่ะ
airdrop ผมไม่ได้ลุ้นอีกแล้ว ผมว่าจะลุ้น airdrop ของหน่อยปะโถเอ้ย
โอ้ยทองอ่ะผมเดี๋ยวทองไว้ให้
ของผมเต็มแล้วนะครับไม่เป็นไร
ไม่เก็บมาเลยเก็บมาเลยมันได้ทุกคนมันเพื่อน
เดี๋ยวทองไว้ให้หมด ใช่เหรอ
เอ้ย ของทอง
ไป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 
ทุกคนมีของทองด้วย
ออกเลยไหมเนี่ย
อุ้ยบัตรนี่บัตรทองคำห้าแสนออกเลย
เออเนี่ยห้าแสนเนี่ย
ไม่ใช่
ผมไม่อยู่แล้วอ่ะ
ออกเลยไหมเนี่ย
ผมไม่อยู่แล้วบัตรทองคำห้าแสนเนี่ย
เนี่ยพี่ก็ได้เองเองจุดเปิดได้ตัวเองพี่ก็ได้เราทองห้าแสน
เฮ้ยเออไม่ทัน ตรงเขาตรงเขาพี่ตัวหนึ่ง
อุ้ยบัตรทองคำผมตกแน่เลย
โอ้ ตัวเป็นด้วยพี่ตัวตัวเป็น
โลวะ
เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าห้องน้ำไงพี่
ไม่นะ บัตรทองคำเซฟปุ่มตีมผมถอดไม่ทันดันเป็นคนทุกคน
ห้องน้ำนี่แหละ ตัวเป็นตัวเป็น
เอ้ยซีกร้องไห้
โถ เสียดายแทนเพื่อน รีบออกไม่ทันนอนลงไป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมมาขายของกันก่อนแล้วกันครับทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าของทองเดี๋ยวมันต้องเอาใหม่นะทุกคนคือผมไม่เห็นจริงไว้ตอนผมเซ็ตของตอนแรกว่าแบบมันมีบัตรทองคำอยู่ด้วยนะทุกคนของทองนี้น่าจะเป็นของที่แพงสุดๆแล้วนะครับตั้งห้าแสนมาโถตะกี้แม่ไอเราก็แบบมือใหม่ด้วยไงแบบไม่ช่ำขนาดนั้นไม่เป็นไรนะครับเรื่องแบบนี้เราฝึกฝนกันได้นะครับผลประกอบการวันนี้เราได้ของแดงมาหลายชิ้นอยู่นะห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขายไปเลยนะเงินผมมีอยู่สามล้านตอนแรกไม่รู้ว่าจะได้มาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้เซตหกมาด้วยนะทุกคนซึ่งเซตหกผมอาจจะยังไม่ขายนะครับกลับมาอยู่ที่สามล้านสองนะทุกคนนี่ขนาดขายของยังไม่หมดนะเนี่ย ยังมีแบบนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็มีไม่เยอะนะทุกคนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าผมพักไว้เท่านี้กันก่อนละกันครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาล่ากันใหม่ตอนนี้รู้สึกค้างๆนิดนึงแต่ก็อ่ะไว้ครั้งหน้าละกันนะทุกคนนะยังไงก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับอะไรที่ผมพูดผิดพลาดหรือประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าละกันครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยเดี๋ยวเราไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม